สวัสดีครับ Back to the Filmer ครับ เมื่อกี้ตัดไปแล้วหนึ่งเบรก เมมโทรศัพท์เต็ม <laughs> ก็เลยอ่ะมารวบรัดตัดความนะครับ ก็จริงๆวันนี้ที่จะมาอยากนำเสนอก็คือเรื่องกลไกของกล้อง TLR นะครับ Twin Lens Reflex ก็เมื่อกี้อุปกรณ์ส่วนควบอะไรก็แบบแนะนำเรื่องการถอดอะไรไปมันมันยาวไปนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยแก้ปัญหาเรื่องโทรศัพท์กันไปอีกรอบหนึ่งนะมาดูตรงนี้ดีกว่า ที่ตั้งใจจะมาให้ดูก็คือชุดนี้นะครับ twin lens จะมีกระจกอยู่ที่ชุดบนเนาะชุดเลนส์ตัวบน แล้วก็สะท้อนขึ้นมาข้างข้างบน สะท้อนขึ้นมาตรงช่องมองนะครับ ตรง viewfinder ซึ่งมันจะแยกกับข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดรับรับแสงเข้าไปหาฟิล์มนะครับอ่ะเอามาคุยกันเฉพาะตรงนี้แล้วกัน ง่ายๆนะครับ ในชุดนี้นะครับ มันก็จะมีกลไกซึ่งประกอบไปด้วยสามชุดหลักๆนะ ก็ชุดนี้ชุดบนตรงนี้นะครับ มันก็จะเริ่มอยู่แถวๆตรงนี้ มาถึงแถวๆนี้นะครับอ่ะประมาณตรงนี้นะครับ นี่คือหนึ่งชุด หยิบออกมาได้เป็นชิ้นเลยนะ เวลาจะทำความสะอาดก็ยกทั้งชิ้นออกมา แล้วก็เอาไปแช่แอลกอฮอล์นะครับ นี่อีกหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้ยาวมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือชุดตั้งเวลาถ่ายนะครับ ตรงนี้เป็นชุดตั้งเวลาถ่ายเป็นลานทำหน้าที่หน่วงเวลาอย่างเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดของปุ่มชัตเตอร์นะครับ กดปุ่มตรงนี้มันจะมีขาตรงนี้มาเตะ เตะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นขาของชุดนี้นะครับนะมันก็จะโยงมาหาชุดบนนะครับ มันทำงานยังไงนะครับ ก็เอาง่ายๆ ตรงนี้นะ มันจะเตะเตะมาตรงนี้ แล้วมันก็จะโยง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 กันมาถึงแถวๆนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเตะมาที่ลานตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ชุดนี้นะมาถึงตรงนี้เลยนะ อยู่ด้วยกันนะครับไอไอไอตรงตรงก้านเลื่อนเนี่ย ตรงแถวแถวชุดชุดเนี่ยมันจะมีสปริงที่ทำหน้าที่ในการ เปิดแล้วก็ปิด ตัว ชัตเตอร์นะครับ คือไม่มีลานตัวนี้มันก็ทำงานได้นะ ไม่มีตัวนี้มันก็ทำงานได้นะครับ แต่มันจะทำงานได้แค่ speed เดียว นะครับยกตรงนี้ได้ยกตรงนี้ออกได้นะครับก็จะเหลือแค่ชุดนี้นะ ก็คือกดเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิด นะครับ ชุดนี้มันจะมาโยงกันตรงแถวๆนี้ นะครับ แล้วมันก็จะมีกลไกที่เกี่ยวข้องอยู่ ตรงนี้ กับตรงนี้ ซึ่งแต่ละกล้องจะคล้ายๆกันหมดนะครับก็คือ ไม่รู้ว่ามันลอกกันมาหรือเปล่านะแต่มันจะใกล้ๆกันอย่างเงี้ยแหละก็คือมีชุดนี้มีชุดนี้มีชุดนี้ชุดนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้ชุดนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับก็จะ มีชุดตรงนี้มันจะมีชุดหน่วงเวลาชุดหน่วงเวลาจะมีสอง สองชุดนะครับก็คือ ชุดหนึ่งจะเป็นชุด เวลา ที่เป็นช้า ชุดช้าก็คือยกตัวอย่างอ่ะ หนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง ห้า สิบ ชุดเร็วก็จะเป็นยี่สิบห้า ห้าสิบ ร้อย สามร้อย นะครับไม่รวมชัตเตอร์บีนะ ชุดสองชุดนี้จะแยกกันมันแยกกันยังไง จริงๆมันอยู่ในนี้ด้วยกันหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมีกระเดื่องตรงนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวผมกดให้ดูมันจะ มันจะเด้งไปตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มันมันเป็นลูกครึ่งเพราะว่าชิ้นส่วนมันหายไปชิ้นหนึ่งเนาะ ชุดควบคุม ตัวกลไกเนี่ย เอาออกไปเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลูกครึ่งระหว่างชัตเตอร์ B กับ หน่วงเวลาหนึ่งวินะครับ พอผมปล่อยมันก็จะปิด นะ กดหน่วงไว้ด้วย ปล่อยก็ปิดนะครับ นี่หน่วงสองจังหวะนะคือหน่วงหน่วงตอนเปิดเปิดแล้วหน่วง ปล่อยแล้วหน่วงอีกทีแล้วก็ปิดนะครับ กึ่งกลางพอดี นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นกลไกของชุด speed ต่ำนะครับถ้ามันโยกได้เนี่ยมันจะเป็นชุด speed ต่ำนะครับ อีกชุดหนึ่งมันจะมีตรงนี้ ชิ้นชิ้นเล็กๆใกล้ๆกันตรงนี้ ระหว่างกดตรงนี้มันจะวิ่งเข้ามาในนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว ตัวกลไกเปิดเปิดม่านนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันจะมีร่องอยู่ร่องหนึ่งนะครับมีมีชิ้นข้างล่างเนี่ยถ้าเราบิด ตั้งเวลามา ร่องตัวนี้มันจะขยับมาอยู่ฝั่งนี้ตามตามที่เราบิดมาเลยก็คือร่องมันจะไม่หยุดหยุดอยู่กับที่ การทำงานมันก็ง่ายๆคือพอเราพอเรากดปุ๊บ มันจะมีตัวมาเตะให้ตัวนี้เริ่มเดินนะครับ พอร่องมันมาตรงตรงนี้มันก็จะปล่อยให้ชัตเตอร์เปิดได้ แล้วก็ปิด ง่ายๆนะครับง่ายมากเลยกลไกมันอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมเอานี้ปิดให้ดูก่อน ป๊าบ นะ ก็จะเห็นว่าไอชิ้นเนี่ยมันจะมีแบบ มีร่องๆนะครับ มีร่องอยู่มากมายนะ มันก็จะเป็นตัวกำหนดการทำงานนะครับ อย่างชุดนี้ร่องตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีบูมแมลงอยู่นี่หนึ่งอันนะครับถ้าเปิดมาเนี่ย มันก็จะโยก ตรงนี้ได้ นะ ถ้าหมุนมาตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้จะถูกล็อกไว้ มันจะไปไม่ได้ตรงนี้คือ ชัตเตอร์ B นะครับหมุนขวาสุดคือชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B จะตั้งเวลาไม่ได้ แต่ถ้าหมุนเลยมาแปลว่าพ้นจากชัตเตอร์ B มาแล้วนะครับก็กลายเป็นชุด speed ต่ำเนาะ ชุด speed ต่ำตรงร่องตรงนี้จะเห็นว่าเมื่อกี้ ถ้าเป็นชัตเตอร์ B ตรงนี้มันจะขยับไม่ได้นะ นะครับ พอเลยมาปุ๊บตรงนี้มันจะขยับได้มันก็จะเป็นชุด speed ต่ำ นะครับพอมันดิ้นได้มันก็จะเป็น ตรงเนี้ยกลไกตรงนี้ถ้ามันถ้ามันวิ่งได้ก็เป็น speed ต่ำจะเห็นว่าร่องตรงนี้มันจะมาถึงแค่นี้แล้วก็จะมีตรงนี้มากั้นนะครับ ตั้งแต่ชุดนี้ถึงตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็น ชุด speed ชัตเตอร์ตัวเร็วนะครับ ก็คือตัวนี้มันพอมันโยกไม่ได้เนี่ยมันจะ เร็ว นะครับ ตรงนี้จะโยกไม่ได้สักอันนะครับ ไปจนสุด นะครับ โอเคนะการการแยก speed ชุดสูงกับชุดต่ำจะอยู่ตรงตรงนี้ คุมกระเดื่องตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับมีกระเดื่องตรงนี้อันหนึ่งกระเดื่องตัวนี้เป็นตัว กำหนด speed ชัตเตอร์นะครับ อันนี้คือ speed สูงสุดนะสามร้อยแล้วก็จะมี ร่องมันก็จะตกมาเป็นเป็นบันไดขั้นบันได นี่คือหนึ่งร้อย นี่คือห้าสิบ ใช่ไหมเอ่ย นะแล้วอันนี้เป็นน่าจะเป็นยี่สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วก็มาอันนี้สูง จะเห็นว่าตรงนี้มันกลับมาสูง จริงๆแล้ว พอมันกลับมาสูงเนี่ย มันเพิ่ม speed เพิ่มระยะเวลาหน่วงด้วยการเปิดช่องนี้นะครับ จริงๆมันเป็นลานชุดเดียวกันนั่นแหละ นะ สิบ ห้า หนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็อันนี้ หนึ่งวิ นะ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดมันมี มีการบิดงอหรือการติดขัดอะไรในนี้ก็ต้อง ต้องจับมันไปดัดนะครับ นี้ชัตเตอร์บี นะครับ ตัวนี้ก็ ผม เอาออกไป ล้างมาแล้วนะครับ ก็คือถอดชุดนี้กับชุดนี้นะครับ แล้วก็มีขาพวกนี้ที่มันมันมีปัญหาก็คือมันมันไม่เข้าที่ ก็งอบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าบางทีถ้ามันติดเริ่มติดขัดมันหนืดอะ บางคนไปฝืนนะครับ ฝืนปุ๊บมันก็เบี้ยวนะครับ ก็ไม่ทำงาน นะ ตอนนี้ก็โอเคใช้งานได้นะ คลิปนี้ผมเอามาให้ดูแค่นี้สั้นๆแล้วกันนะครับ เมมโทรศัพท์เต็มอีกละ เดี๋ยวค่อยว่ากันใน คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดู หรือว่าจะถอดอะไรพวกนี้ให้ดูก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อ่ะนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ